แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้อง
อือหือ
celebrate
ถูกอย่างมากเลย
เป็นเรื่องที่ต้องเฉลิมฉลองแล้ว เอ่อ มันไม่น่าเชื่อว่า เรามีรัฐบาลประมาณร้อยวันนะคุณอั๋น มันมี consensus ที่ผลักดันเรื่องนี้สำเร็จในสภา ซึ่งพี่แขกคิดว่าไม่ต้องมาเคลม ไม่ต้องแย่งกันเคลมว่านี่เป็นผลงานของใคร
อืมอืม
สิ่งนี้เป็นผลงานร่วมกันของทุกพรรคการเมืองของทุกภาคประชาสังคม ของทุกภาคประชาชน
อืมอืม
ของสื่อมวลชนที่ มีความตระหนักรู้ในเรื่องนี้และนำเสนอข่าวสารเหล่านี้อย่างถูกต้อง
อืมร่วมกัน
อืม
จริงๆร่วมกันแล้วพอมองย้อนกลับไปอันก็จะยังงงอีกว่า
ใช่ใช่
เอ๊ะแล้วมันโหวตครั้งที่แล้วทำไมมันไม่ผ่านพี่แขกจำได้ไหมว่าตอนนั้นเราก็ทำข่าวจบคนไม่จบแล้วแล้วผมก็ถามคำถามเนี้ยผมก็ถามคำถามว่าทำไมมันไม่ผ่านวะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่มันจะไม่ผ่านตั้งแต่ครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมานะผมอยากจะบอกว่า เดี๋ยวก็หาว่าย้อนกลับไปด่าอดีตอีก แต่ผมว่าเราอยู่ใน ช่วงเวลาแห่งการหาเหตุและผลไม่เจอเยอะมากเลย
ใช่
เป็นช่วงเวลาที่ โคตรไม่มีตรรกะของชีวิตของประเทศแต่ทันทีที่มันเปลี่ยนผ่านและเข้าสู่ระบบซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันมีความสมบูรณ์แบบแต่อย่างน้อยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ผมรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันกลับมาสู่ร่องสู่รอยที่เราพอจะคาดหวังและคาดการได้ตามสมควรขึ้นมากแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไม่สิ้นหวังกับ สังคมมากเท่าที่ผมเคยรู้สึกก่อนหน้านี้อย่าคำว่าสิ้นหวังมันอาจจะเศร้านะแต่ผมรู้สึกว่าแบบมันมีบางช่วงที่มัน
อืม
มันเหมือนเหมือนจะมุ่งหน้าไปสู่ความ hopeless ถ้าเราออกจากวังวนนั้นไม่ได้ผมดีใจมากที่เราออกมาจากวังวนนั้นได้แล้วผมจะพยายามย้ำเตือนเสมอว่าอย่าพลาดนะเพราะเขาบอก
อืม
history repeat itself ใช่ไหม
อืม
พักพักหนึ่งคนจะลืมแล้วเดี๋ยวมันจะกลับไปสู่วังวนนั้นอีกจะต้องแบบแต่ช่วงช่วยกันตะโกนว่าอย่าลืมนะว่าอย่าเผลอไปคิด
ใช่
ว่ารัฐประหารจะเป็นทางออก ever again ever
คือ พี่แขกมองอย่างนี้คุณอั๋นพอจริงๆแล้ว consensus เนี้ยมันมีอยู่ตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้ว แต่พอ
อืม
พี่แขกขอใช้คำว่านายกรัฐมนตรีได้ไหมคือมันเหมือนกับผู้นำประเทศไม่ได้
<chuckles>
endorse น่ะ
อืมอืมอืม
คือไม่ได้รู้แล้วก็ plus มันเป็นกฎหมายที่ถูกผลักดันอย่างเป็นชิ้นเป็นอันจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทีนี้พอมันเป็นกฎหมายที่ถูกผลักดันอย่างเป็นชิ้นเป็นอันจากพรรคร่วมฝ่ายค้านแม้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรคจะเห็นด้วยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่โดย
เสียมากกว่าอืม
โดยวัดปฏิบัติอ่ะมันก็ต้องดูฟ้าดูฝนว่า เฮ้ยแต่มันมีร่างของพรรคร่วมรัฐบาลที่เสนอเรื่องพรบคู่ชีวิต แล้วตัวนายกก็ไม่ได้ endorse อะไร ตัวนายกก็ endorse ว่าพรบคู่ชีวิตก็ก็ดีแล้วไงทำไมต้องมีสมรสเท่าเทียม แล้วมันก็ทำให้การโหวตมันมันเป็นไปตามมารยาทเป็นไปตามมารยาทก็คือต้องเลือกที่จะ
อืม
endorse พรบคู่ชีวิตมากกว่าที่จะ endorse พรบสมรสเท่าเทียมที่เป็นของฝ่ายค้าน แต่ทีนี้พอมันเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนผ่านรัฐบาลมันมีการยำรวมกันใหม่ยำรวมกันใหม่ก็กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งก็สนับสนุนสมรสเท่าเทียมได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
แล้วตัวคุณเศรษฐาซึ่งเป็นนายก endorse เรื่องนี้มาต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่สมัยเป็น ซี อี โอ แสนสิริเคยไปเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานของคู่รักชายชาย endorse เรื่องนี้ สองสาม ปีแสนสิริมีให้แบบว่าคู่รักเพศเดียวกันมีสินเชื่อที่จะซื้อบ้านร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยคุณอันในเมื่อแนวโน้มมันเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันหมดอะแล้วกฎหมายนี้มันก็
ครับ อืม
harmless ใช่ไหมคุณอันไม่มีใครปฏิเสธว่ากฎหมายเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไปก่อความเจ็บปวดหรือไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของใครแม้แต่คนเดียวอะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันอย่างที่คุณอันบอกว่ามันหาเหตุผลไม่เจอว่าอยู่จะ
อืม
ให้กฎหมายนี้ตกไปด้วยเหตุผลอะไรในเมื่อมันหาเหตุผลไม่เจอว่าอยู่จะให้กฎหมายนี้ตกไปด้วยเหตุผลอะไรพรรคร่วมรัฐบาลก็มี
ครับ
consensus พรรคฝ่ายค้านก็มี consensus ภาคประชาสังคมก็มี consensus นายกรัฐมนตรีก็กระตุกกระตุ้นเตือนเร่งรัดพูดทุกวันอยากให้มีมันก็ผ่านฉลุยแล้วพี่ไข่ก็เออบางทีเราอย่าไปมองที่ตัวบุคคลน่ะบุคคลซึ่งเคยยกมือให้พรบคู่ชีวิตเมื่อรัฐบาลที่แล้วเมื่อมาสู่รัฐบาลนี้เขาก็ยกมือให้สมรสเท่าเทียม
อืม
แล้วก็ยกมือให้กับทุกร่าง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ